ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับแคะแซะแงะและก็อยู่กับนี่นะครับผมผลิตภัณฑ์ของ KEYANG นะครับวันนี้นะครับแคะแซะแงะนะครับจะเอาเลื่อยนะครับผมเลื่อยอะไรนะพี่กด
เลื่อยชักใบครับ
เลื่อยชักใบนะครับผมเลื่อยใบชักเลื่อยชักใบนะครับเปิดออกมาก็จะเจอนี่นะครับแบบนี้นะครับอันนี้คือคู่มือนะครับคู่มือนะครับ อาร์ เอส หนึ่ง แปด แอล ศูนย์นะครับผมอันนี้คือรหัสนะครับคู่มือไม่ต้องพูดถึงนะครับแต่แงะอ่านไม่ออกนะครับผมนี่แบบนี้ ว้าวนะครับก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับไปตัดแต่งกิ่งไม้ได้ไหมพี่กด
ได้ครับผม
ตัดแต่งกิ่งไม้ก็ได้
ได้
ตัดแต่งกิ่งไม้ได้ตัดไม้ได้ตัดท่อ
ตัดฝ้า ตัดท่อ
พี วีซี
ได้
ได้นะครับผมก็ไปเรื่อยนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่พี่นุ้ยดูใกล้ๆนะครับนี่ใบเลื่อยเป็นแบบนี้นะครับ ก็อันนี้นะครับเขาจะแถมมานะครับตัวนี้นะครับตัวชาร์จเครื่องชาร์จนะครับแล้วก็แบตสองก้อนนะครับ แบตก็สามารถเช็คได้นะครับว่ามีไฟไหมว้าวเดี๋ยวก้อนเดียวนะครับตัวนี้ก็ยังไม่ได้ชาร์จนะครับผมตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ก็ก้อนเดียวเหมือนกันนะครับผมเอ๊ะไม่เป็นไรนะครับก็อันนี้แค่เงี้ยจะเทสให้ดูก็แล้วกันนะครับ ก็นี่นะครับวิธีการใส่นะครับเอาใบเลื่อยนะครับออกมาทางนี้นะครับไม่ใช่เอาใบเลื่อยมาอย่างนี้นะครับถ้าเอาใบเลื่อยมาอย่างนี้จะใส่ไม่เข้าเอ๊ะนะครับต้องใส่แบบนี้นะครับวิธีการใส่นะครับไม่ยากนะครับบิดหมุนตรงนี้นะครับเขามีที่ให้หมุนอยู่นะครับเราก็แหย่อันนี้ลงไปนะครับแหย่ลงไปแบบนี้นะครับเราก็หมุนไปอีกนะครับหมุนให้สุดนะครับยัดลงไปให้สุดนะครับแบบนี้นะครับยัดลงไปให้สุดแล้วเราก็ปล่อยนะครับแค่นี้ แน่นแล้ว นะครับวิธีการนะครับก็เอ่ออันนี้มัน safety ไว้นะครับนี่มีตัวล็อกไว้นะครับนี่กดล็อกไว้นะครับจะกดตัวนี้ไม่ลงนะครับจะกดไม่ลงนะครับก็เวลาคลายล็อกก็จะกดข้างนี้แล้วกัน วู้นะครับผมก็อันนี้นะครับที่เป็นสีดำๆนี่กันลื่นนะครับ
อืม
ก็อันนี้นะครับแค่เงี้ยจะตัดให้ดูนะครับวิธีการตัดไม้อะไรแบบนี้นะครับ เราต้องดูให้แน่ใจนะพี่นุ้ยว่าเอ่อตรงเนี้ยไม่มีเอ่อเขาเรียกอะไรตะปูนะครับตะปูนะครับก็วิธีการตัดนะครับก็จะจับข้างนี้นะครับอีกมือหนึ่งจับอันนี้นะครับก็จะช่วยพยุงแล้วกันนะครับนี่แบบนี้
ตะปู
โอ้โหพี่นุ้ยมาดู นี่เนียนกิ๊บนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นเลื่อยชักใบนะครับ แบบนี้โอ้โหคมดีจังแต่แงก็จะตัดท่อให้ดูนะครับ ว่าเออเอาอันยาอันนี้ดีกว่านะครับว่าจะประมาณไหนนะครับนี่ดูนะครับว่าวิธีการตัดเป็นยังไง โอ้โหตัดง่ายอย่างพี่กด นะครับกดอย่างเดียวนะครับเนี่ย อ่า
ลองลองลองเอาสีเหลืองมั่ง
กดอย่างเดียวนะครับนี่ขาดง่ายๆเลยนะครับ นี่แบบนี้นะครับ นะครับก็ต้องจับให้แน่นด้วยนะครับ อือหือเนียนกิ๊บเลยนะพี่นุ้ย ก็เลื่อยอันนี้นะครับก็สามารถตัดได้หลายอย่างนะครับก็อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของเคยังนะครับอย่างนี้นะครับเรามาไกลบ้านนะครับก็ไม่มีไฟมานะครับเนี่ยสะดวกเลยนะครับก็มาตัดแต่งกิ่งไม้นะครับแบบนี้นะครับนี่แบบนี้นะครับ เนี่ยง่ายๆเลยพี่นุ้ยนะครับ
ฮะ ขาดแล้ว
ใช่ นี่มาดูตรงนี้นะครับ
โอ้โห
นี่นะครับแบบนี้เลยนะพี่นุ้ยก็เป็นอะไรที่อืมง่ายๆนะครับไม่ต้องเอ่อใช้ลากสายไฟนะครับก็เราจะหาพวกเอ่องานตัดไม้ตัดท่อ พี วี ซี หรือตัดฝ้านะครับ แผ่นฝ้าก็ตัดได้นะพี่กดนะไหนครับแผ่นนะครับยิบซ้ำนะครับตัวนี้นะครับก็สามารถนะครับตัดได้นะครับเนี่ยแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้นะครับผมก็สามารถใช้เลื่อยตัวนี้ได้เหมือนกัน นะครับก็
ไวด้วย
อืมไว้ด้วยนะครับก็อันนี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ของเคยังนะครับผมก็สินค้าเกาหลีนะครับผมก็ถ้าใครนะครับสนใจนะครับแคะแซะแงะจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ที่ใต้คลิปนี้ก็แล้วกันนะครับผมก็ถ้าชอบนะครับวิธีการใช้ของแบบนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ